สัปดาห์ที่สอง วันพฤหัสบดี ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตารางเรียนออนไลน์ ระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม โรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรี สัปดาห์ที่สอง วันที่แปด ถึงวันที่สิบสอง เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บัญชีคำพื้นฐานอนุบาล ชุดที่สอง คำที่หนึ่ง ซื้อ สะกดว่า ซอ อือ ซือ ไม้โท ซื้อ เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ ซอ อือ ซือ ไม้โท ซื้อ คำที่สอง น้ำ สะกดว่า นอ อำ นำ ไม้โท น้ำ เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ นอ อำ นำ ไม้โท น้ำ คำที่สาม รู้ สะกดว่า รอ อู รู ไม้โท รู้ เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ รอ อู รู ไม้โท รู้ คำที่สี่ หนังสือ สะกดว่า หอ นอ อะ งอ หนัง สอ อือ สือ หนังสือ เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ หอ นอ อะ งอ หนัง สอ อือ สือ หนังสือ คำที่ห้า เสื่อ สะกดว่า สอ เอือ เสือ ไม้เอก เสื่อ เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ สอ เอือ เสือ ไม้เอก เสื่อ เมื่อเด็กๆอ่านคำพื้นฐานครบทั้งห้าคำแล้ว ให้เด็กๆเขียนคำพื้นฐานจำนวนห้าคำ ลงในสมุดฝึกเขียนคำพื้นฐานด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะวันนี้เด็กๆจะได้ เรียนกับคุณครูเหมียวหรือ Kru.Aunchisa ทองดีนะคะ วันนี้เด็กๆ กลับมาได้มาเรียนบัญชีคำพื้นฐานเล่มนี้นะคะเล่มนี้จะให้เด็กๆอ่านหนังสือก่อนนะคะตอนนี้เด็กๆไปถึง ชุดที่สองแล้วนะคะ ชุดที่สองเด็กๆก็จะ มาเรียนนี้นะคะซึ่งมีทั้งหมดห้าคำนะคะคือครั้งที่เก้าของเรา เด็กๆดูนะคะ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่เก้าของเราจะเป็นครั้งที่หนึ่งคำที่หนึ่งเด็กๆก็จะเขียนทั้งหมดสองช่องก็คือช่องข้างหน้าช่องข้างหลังคำที่หนึ่งจะคำว่าซื้อซออือซื้อไม่โทซื้อนะคะ อ่าเขียนข้างหน้าต่อไปคำที่สองคำว่าน้ำ นะคะน้ำนออำนำไม่โทน้ำเขียนทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะคะ อ่าต่อไปคำที่สามค่ะคำว่ารออูรูไม่โทรู้เด็กๆเขียนทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลยนะคะ คำที่สี่คำว่าหนังสือหอนออะงอหนังสออือสือหนังสือนะคะเขียนทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยส่วนคำสุดท้ายคำว่าสอเอือเสือไม่เอกเสือนะคะ เด็กๆเขียนทั้งข้างหน้าข้างหลังแล้วบรรทัดสุดท้ายให้เด็กเขียนชื่อของเด็กๆมาด้วยนะคะเขียนสวยๆตัวบรรจงเต็มบรรทัดที่คุณครูให้ไปนะคะเด็กๆอ่าต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูเล่มนี้กันเด็กๆอ่าเล่มนี้เห็นไหมคะเล่มนี้ก็คือ สิ่งต่างๆรอบตัวของเด็กๆนะคะวันนี้เราจะมาเรียนหน้าที่หกหน้าที่เจ็ดอ่าเด็กๆเปิดเลยนะคะ อ่า หน้าที่หกหน้าที่เจ็ดนะคะ ด้านนี้ก่อนอ่า อ่าเขาบอกว่าสนทนากับเด็กๆเกี่ยวกับเครื่องเล่นร่วมกันแล้วลากเส้นจับคู่ชิ้นส่วนที่สัมพันธ์กันของแต่ละภาพนะคะ ที่มีสีต่างกันเด็กๆดูดูคนแรกนะคะเด็กๆเด็กๆคนนี้ทำอะไรอยู่ เล่นไม้กระดกใช่ไหม แล้วเด็กๆเอาดินสอนะคะ จิ้มไว้ที่จุดสีดำนะคะแล้วเด็กๆลองลากไปนะคะ ว่าจะไปเจอชิ้นส่วนอันไหนอ่าเรามาไล่ก่อนเด็กคนนี้เล่นไม้กระดกนะคะส่วนอันที่สองเด็กๆว่าเขาเล่นอะไรคะ อ่าก็กองทรายหรือเล่นทรายต่อไปอันที่สามเด็กๆดูสิคะเขาเล่นอะไรลูก อ่าเล่นไม้บล็อกนั่นเองต่อไป ภาพสุดท้ายคือ อ่าเด็กๆเล่นสนามเด็กเล่นนั่นเอง เด็กๆก็ลากแต่ละภาพนะคะ ให้มาดูซิว่าภาพไหนสัมพันธ์กันอ่ามาดูภาพที่หนึ่งอ่าเด็กๆเล่นไม้กระดก เด็กๆว่าเด็กคนนี้จะไปคู่กับอันไหน อ่าคู่กับด้านล่างเลย แต่เด็กๆจะลากไปยังไงให้ถึงคนนี้ลากแบบนี้ไม่ใช่นะคะลูกต้องลากไปตามช่องที่เขามีช่องให้อ่าเด็กๆก็ลากไป อ่าลากไปหา ปึ๊บ อ่าเจอแล้วอ่าต่อไปมาดูคนที่สองคนที่สองทำอะไรลูกเล่นทรายเล่นทรายเด็กๆก็ลากไป อ่าหา อ่า ต่อไปอันที่สามคือเด็กเล่นไม้บล็อกอ่าคู่คนนี้เด็กๆลองลากดูนะคะอ่า ไม้บล็อกดูซิว่าเด็กๆจะลองลากเป็นหรือเปล่าส่วนอันที่สี่เด็กๆก็ลองลากเองซิว่าเด็กๆจะลากถูกไหมเดี๋ยวเวลาเด็กส่งงานคุณครูจะลองดูนะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยทำถูกหรือเปล่านะคะ อ่าต่อไปดู หน้าที่เจ็ดค่ะ หน้าที่เจ็ดคือเครื่องอำนวยความสะดวกนะคะเด็กๆเคยเห็นอุปกรณ์พวกนี้หรือเปล่าเขาบอกว่าให้เด็กๆขีดถูกทับภาพเครื่องใช้และเครื่องมือที่เคยเห็นที่เคยใช้งานที่บ้านเด็กๆมีอะไรบ้างอ่ะอันนี้คือเครื่องใช้นะลูกเครื่องใช้ก็มีอะไรบ้างเด็กๆดูสิคะ รูปแรกคือ ไม้กวาดขนไก่ อันนี้คือ ไม้ อ่าไม้ถูพื้น อ่าอันที่สามคืออะไรลูกไม้กวาด อันที่สี่คือ ที่โกยขยะหรือที่ตักขยะนั่นเองที่บ้านเด็กๆมีอะไรบ้างคะอ่าสมมติถ้าเด็กๆเห็นที่บ้านมีไม้กวาดขนไก่เด็กๆก็ขีดถูกทับภาพไปเลยนะคะแต่ถ้าอันไหนที่บ้านที่เด็กๆไม่เห็นนะคะเด็กๆก็ไม่ต้องขีดนะคะอ่า ต่อไป อีกด้านหนึ่ง อันนี้คือเครื่องมือเครื่องมือ อาจจะเป็นอุปกรณ์ทำแปลงเกษตรหรือไม่ก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ปลูกต้นไม้เด็กๆจะเห็นอะไรบ้างอ้ามาดูอันแรกก่อนในวงกลมอันที่สองนะคะมีอะไรบ้าง มี บัวรดน้ำอ่าอันนี้เขาเรียกว่าส้อมพรวน อันที่สาม เด็กๆเคยเห็นไหมคะอันใหญ่เขาเรียกว่าคาดเอาไว้ทำอะไรเอ่ยเอาไว้คาดขยะหรือใบไม้เด็กๆเคยเห็นหรือเปล่าต่อไปอันสุดท้ายคือกรรไกรตัดกิ่ง อ่าตัดไกรกิ่งไม้ เด็กๆลองดูซิว่าที่บ้านของเด็กๆมีอะไรบ้างแต่อย่างบ้านของคุณครูเนี่ยบ้านคุณครูมี อ่า อะไรคะเด็กๆรู้ไหมอ่าคาบนั่นเองอ่าคุณครูก็จะขีดถูก อ่ามีกรรไกรตัดกิ่งคุณครูก็จะขีดถูกทับภาพไปเลยแต่ถ้าของที่บ้านเด็กๆไม่มีนะคะเด็กๆก็ไม่ต้องขีดถูกนะคะลูกต่อไปมาดูหม้อหุงข้าวก็คือ นี่เครื่องใช้ไฟฟ้า มีอะไรบ้างที่บ้านเด็กๆมีไหมคะอ่าถ้ามีเด็กๆขีดถูกลงมาเลยนะคะลูกทับภาพมาเลยนะคะ อ่าส่วนด้านนี้ก็คือเลื่อย ค้อน แล้วก็ ตลับเมตรนะคะอ่าแล้วอันสุดท้ายก็คือตะปู นะคะอ่าให้เด็กๆขีดถูกทับภาพ อ่าอุปกรณ์ที่อยู่ที่บ้านเรานะคะ อ่าเล่มนี้เสร็จหมดแล้วต่อไป อ่าเราจะมีคุณครูก็มีให้เด็กๆทำ อ่าเป็นแบบฝึกหัดสองเล่มนี้นะคะถ้าเด็กๆว่างเมื่อไหร่เด็กก็ลองทำดูนะคะอ่าสักหนึ่งหน้าสองหน้านะคะทำเรื่อยๆเด็กๆไม่ต้องรีบถ้าเด็กๆว่างช่วงเช้าเด็กๆก็ทำช่วงเช้าหรือตอนกลางวันอ่าเด็กๆว่างก็อ่ะเอามาระบายสีนะคะเด็กๆทำไปเรื่อยๆอ่าสิ้นเดือนเราน่าจะได้ส่งงานกันนะคะทำให้สวยไม่ต้องรีบนะลูกอ่า ส่วนอันนี้ อ่า จะเป็นสารสัมพันธ์นะคะ อ่าซึ่งสัปดาห์นี้เดือนนี้เป็นเดือนของวันลอยกระทงนะคะเด็กๆเด็กๆก็ ระบายสีนะคะถ้า เด็กๆทำงานยังไงก็ให้เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ อัดคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูบ้างนะคะแล้วก็อยากจะเห็นกระทงของเด็กๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จบ การ นำเสนอของคุณครูแค่นี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะเราเจอกันค่ะเด็กๆ
แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ